วันทุกวันทุกวันเนี้ยเราก็เขาก็จะฟังเราอยู่ ก็ฟังฟังเด็กๆก็ฟังผมอยู่ครับ ฟังผมก็ฟังแม่ลีฟังคุณหมออย่างเงี้ยครับ เพราะเราอยู่กันทุกวันอยู่กันทั้งวันทั้งคืนนี้ครับ เราห้ามอะไรอย่างเงี้ยอย่างปีอย่างชายใหญ่ปีนหญิงเล็กอย่างเงี้ย เราก็ต้องห้ามพอห้ามไม่ฟัง เราก็ต้องเราถามว่าตีไหมเราไม่ตีนะ เราก็ต้องห้ามเสียงเอาเสียงข่มเข้าไว้ แต่แก้วฟ้า แม่นะ ตอนไปน้อง ตอบ เนี่ย มันมัน ยังไงอะ เราเราเรียกเขาเงี้ยเขาก็ฟังนะใหญ่นอน ชายใหญ่นอนแล้ว ชายใหญ่นอนแล้วครับแม่จาม ชายใหญ่หลับแล้วครับชายใหญ่หลับแล้วชายใหญ่หลับแล้วนะครับเห็นไหมลีว่า ชายใหญ่ชายใหญ่ยิงเล็กกินนมไปกันแล้วอย่างเงี้ย แต่ก็ต้องมีอีกรอบหนึ่งครับ ยังร้องเสียง ยังร้องเขียด อยู่เลยใช่ครับ หญิงเล็กก็เสียงเหมือนมาก ใครบอกว่าหญิงเล็กเสียงไม่เหมือนเขียดนะผมไม่เชื่อเลยผมเถียงใจขาดเลย หญิงเล็กอะ ตีไหม น้ำหนัก เรา โอ้โห น้ำหนักเหรอครับ คำเสียงหญิง ไม่เคยได้ยิน ลูกช้าง เป็น เสียงแบบนี้ใช่